สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมาพบอีกกันอีกเช่นเคย งวดนี้เป็นงวดวันที่1ประจำวันที่1ธันวาคมก็ใกล้สิ้นปีแล้ว ก็จะพยายามสร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุดเพื่อเป็นของขวัญ ในวาระโอกาสส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงนี้ นะอันนี้ ข้อมูลที่นำเสนอนี้เป็นข้อมูล เพื่อการเสี่ยงโชคเป็นสถิติย้อนหลัง งวดประจำวันที่1ธันวา ย้อนหลังไป รวม 25 ปี เริ่มตั้งแต่ปี 39 ถึงปี 63 โปรดดูได้ตามภาพได้เลยครับ เมื่อพิจารณาดูแล้ว ก็ว่ากันถึงเลข3ตัวบน นะฮะ3ตัวบน0ถึง9เพื่อจะวัดดูว่าตัวไหนออกมาก ออกน้อย เมื่อพิจารณาดูแล้วเลขที่ออกมากได้แก่เลข5 4 2เลข5เลข4เลข2ส่วนเลขที่ออกน้อยได้แก่เลข7เลข3เลข5ดูได้ตามภาพเลยครับ ส่วนกำลังเลข2ตัวล่าง0ถึง9เลขที่ออกมากได้แก่7เลข7เลข8เลข1เลข6ส่วนตัวเลขที่ออกน้อยได้แก่เลข0 4เลข0และเลข4ครับผม ดูได้ตามภาพนะที่วงไว้ในกำลังเลข ที่ออกมากนะครับ ซึ่งวงไว้โปรดพิจารณาดูได้เลยครับ ต่อไปก็เป็นข้อมูล นะสถิติย้อนหลัง เฉพาะออกวันพุธย้อนหลัง25งวด โปรดพิจารณาดูได้เลยครับ สถิติย้อนหลังเฉพาะวันพุธ25งวด พิจารณาดูแล้วกำลังเลข3ตัวบน เลข0ถึงเลข9เลขที่ออกมากได้แก่เลข8เลข2และเลข3ส่วนเลขออกน้อยได้แก่เลข7และ1ส่วน กำลังเลข2ตัวล่าง0ถึง9 เลขที่ออกมากได้แก่เลข 7 เลข 4 เลข 2 เลขที่ออกน้อยได้แก่ เลข 6 และเลข 9 แฟนๆโปรดพิจารณาดู ตามภาพ ประกอบไปด้วยครับผม ต่อไปก็จะขอแนะนำคณะผู้จะทำ ติ๊กฮีโร่ channel คือเป็นหนังสือ ซึ่งมีมานานแล้วเป็นหนังสือหลัก มีทั้งหมด 5 เล่ม ได้แก่นิตยสารฮีโร่ คุณไม่ต้องห่วงมีมานานกว่า 30 ปีแล้ว 2 นิตยสารศศิมาก็เช่นกัน ส่วนอีกเล่มหนึ่งก็คือนิตยสารพิมพ์ใจ ส่วนนิตยสารอีกฉบับหนึ่งคือนิตยสารจุกบางจากอันนี้เก่าแก่ที่สุด นะ เลข2ตัวมาตัวนี้เข้าเกือบทุกงวดเพจหวยหลายๆเพจก็เอาไปลงเป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นที่น่าละอายเป็นอย่างยิ่งไม่มีปัญญาแต่ว่าชอบจะก๊อปคนอื่นมาเป็นผลงานของตัวเอง นะ มันลำบากใจครับต่อไปนี้ผมจะพิจารณาเรื่องลิขสิทธิ์ นะกับทุกเพจที่ลงไป ถ้าเป็นแฟนเพจแล้วก็ ที่เคยติดตามเพจอื่นๆแล้ว ช่วยคอมเมนต์ไปด้วยนะครับ ผมจะดำเนินการเร็วๆนี้เพราะ ว่าให้โอกาสนั้นมานานแล้วทำให้หนังสือนี้ยอดนี้ตกต่ำไปมาก นะจึงจำเป็นต้องจัดการเรื่องลิขสิทธิ์ เพื่อไม่ให้ใครได้ลงอีกเพราะฉะนั้น เพื่อต้องการความอยู่รอดของพวกเราเราต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือขวัญใจคนรวย ก็คือนี่ ของคุณอาจารย์มาโนชซึ่งเป็นเพื่อนผมเอง ฝีมือเขาก็ไม่ใช่ธรรมดาติดตามไปเถอะครับ ไม่เกิน 3-4 งวด ต้องเข้าแน่นอนครับ แล้วช่วงจังหวะที่ดีๆก็อาจจะเข้าปะติดปะต่อกันหลายๆงวดก็อาจเป็นได้ ฮะ ต่อไปผมจะแนะนำหนังสือ <coughs> รุ่นใหม่ๆนะ อันนี้เกมเศรษฐีนิสาร แรกที่แนะนำก็คือนิตยสาร เกมเศรษฐี ดูผลงาน ตามตัวอย่างโชว์ประจำวันที่1 ธันวาคมได้เลยครับ ต่อไปก็เป็นนิตยสาร นางฟ้า อันนี้ก็ นิตยสารน้องใหม่ อีกฉบับหนึ่ง ซึ่งไม่มีวางแผงทั่วๆไป มีจำหน่ายได้ที่ เจ๊แต๋วนะ หน้ากองสลาก เป็นตัวแทนจำหน่าย ผลงานก็ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆนะไม่มีใครทำได้เข้าทุกงวด นะมีโอกาสเข้าได้ปฏิปต่อโปรดติดตาม ผลงานต่อไปกันเรื่อยๆอันนี้ ผลงานตัวอย่างฮะเป็นข้อมูลรางวัลที่1โปรดพิจารณาดูได้เลยเป็นตัวอย่าง ถ้าผลงานดีก็ติดต่อซื้อไปได้ตามที่อยู่ เบอร์โทรที่ปรากฏตามภาพครับ ต่อไป เป็นนิตยสารยอดธง นะ ยอดธงนี้ผมมั่นใจว่า อดีตแชมป์11สมัยนี้ ไม่ได้มาด้วยการอุปโลก เหมือนคนรุ่นใหม่ๆว่าเป็นแชมป์นู้นแชมป์นี้อันนี้แชมป์แข่งขันตัวจริงเสียงจริงนะ ที่ผ่านมาในอดีต11สมัยไม่มีใคร ทำได้นอกจาก มีชื่อว่ายอดธงเท่านั้น ก็ได้ตามปรากฏโชว์ในงวดนี้ก็คือ ข้อมูลรางวัลที่1และเลขท้าย2ตัวนะ ก็ติดตามเถอะเป็นประจำ5ลูก มา2ลูกถึง3ลูกติดตามทั้งบนทั้งล่างไม่เกิน3งวดฮะถูกหวยอย่างแน่นอน ถ้าผลงานไม่ดีเนี่ย แฟนๆก็ไม่ต้องซื้อต้องหาอีกเพราะว่าระดับ แชมป์11สมัยนี้ ประสบการณ์นั้นล้นเหลือ ผมเชื่อมั่นในตัว หนังสือฉบับนี้เป็นอย่างมากครับผม <coughs> ต่อไปก็ จะขอ ดูผลงานที่ผ่านมา ต่อไปก็จะเป็นนิตยสารอีกเล่มหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือนิตยสารเลขลอย เลขลอยนี่ก็เป็นน้องใหม่อีกหนึ่งเล่ม อีกหนึ่งฉบับนะฮะอีกหนึ่งฉบับ ก็โชว์ผลงานประจำงวดใหม่นี้ด้วยคือประจำวันที่1ธันวาคมก็ดูได้ตามภาพ ตัวเลข ลูกบอล5ลูกเนี่ยจะมาอย่างน้อย1ลูก ถ้าไม่มาอย่างน้อย1ลูก ประมาณงวดละ2งวดงวดที่3เนี่ยมาถึง2ถึง3ลูกเลย ผมได้ติดตามมาโดยตลอดเพราะฉะนั้น ถ้าติดตามประจำจะไม่ผิดหวังอันนี้งวดโชว์ข้อมูลรางวัลที่1งวดวันที่1ธันวาคมนี้โชว์ให้ดูด้วยโปรดพิจารณาดูแคปหน้าจอไว้จดเป็นสถิติถ้าดีก็ ค่อยซื้อหากัน ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อครับผม ลองดูผลงานที่ผ่านมานะครับ จะเข้าหรือไม่เข้านิตยสารทั้ง4เล่ม ที่ผมรีวิวไปนะฮะ ดูเล่มแรกก็คือนิตยสารเลขลอย จุดโฟกัสเข้ามาเนื้อจุดเป้าหมายหลักก็คือ5ลูก ลูกบอล5ลูก ปรากฏว่า มีเลข7เลข8เลข4เลข6เลข0ผลปรากฏว่าออก761 5ลูก มี2ลูก นะ หาขาดไปลูกหนึ่ง ก็ถือว่าผลงานก็ ยัง น่าติดตามอยู่ ส่วนจะดูข้างในแล้วข้างใน เลขเด่นนะ8กับ7 8กับ7เลข8ชุดก็ เลข8ไม่เข้า เข้าเลข7มันไปหลักร้อยจับ71ก็พลาดไป ส่วนเลขล่าง ก็ไม่เข้า หน้าม้าสีหมอกงวดนี้ก็หลุดไป นะ อันนี้ก็เหมือนข้างหน้าก็คือเด่นเลข7เลข8เลข7เลข8ก็ไปอยู่หลักร้อยก็ มีชุด71เหมือนกัน ก็ไม่เข้าเพราะดันไปอยู่หลักร้อย สรุปแล้วเด่น78ข้างบน นะไปจับตัวเดียวเลข8ไม่เข้านะก็ผ่านไปครับผม อันนี้ก็ไม่เข้าเพราะไปจับเลข8นะก็น่าติดตามต่อไป โดยยึด แกนหลัก คือ ลูกบอล5ตัวที่อยู่ข้างหน้านี้นะฮะ ผมเห็นแล้ว ติดอย่างน้อย1ตัว ถ้าไม่มีนี่ก็อาจจะไม่ถูกหวย เพราะเข้าตลอดนะฮะโปรดพิจารณาข้างหน้าแล้วไปดูข้างในประกอบว่าเน้นตรงไหน อันนี้ก็มี ซองเลขแถมด้วย นะเลขแถมก็คือ หลักร้อย4กับ6นะดันไปเข้าหลัก10ส่วนหลัก10 7กับ8ก็ไปเข้าหลักร้อยเข้าไม่ตรงหลัก นะเข้าไม่ตรงหลักก็เหมือนเลขข้างหน้าที่สรุปไป5ลูกนะเต็น7กับ8อันนี้ก็เป็นตัวหลักได้เลย นะฮะ โปรดพิจารณาด้วยเวลาซื้อแล้วก็ต้องมีของแถม อย่าเอาแต่ของแถมอย่างเดียวนะครับ ซื้อหนังสือไปพร้อมของแถมด้วย นะไปพิจารณาสัก 2-3 งวดถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อไปนะครับ ต่อไปก็มาดูนิตยสาร ยอดธง ยอดธงรางวัลที่1ก็เด่น เด่นฮะลูกใหญ่ๆ2ลูก4กับ6 4กับ6ก็มาตัวหนึ่งเลข6ส่วน890ไม่มาครับไม่ติดข้างล่าง ลูกใหญ่คือ2กับ4ส่วนลูกรองลงมาก็389ไม่เข้าข้างล่างไม่เข้า นะฮะ ส่วนสรุปข้างในนะครับสรุปข้างในฮะ เลข6นะฮะสรุป หน้าเสี่ยงคือเลข6นะ ออก761เข้าเลข6ตัวเดียวนะครับ ต่อไปคือหน้านี้ที่ผมบอกไว้ก็เข้าดี นะยอดธงเขาเด่น4กับ6ส่วนกิติมานี่ นะ อาจารย์เก๋ากึก เด่น7กับ8นะ ดันไปจับเลข8แต่ว่าจับคู่ก็ได้7 6ก็น่าลุ้นน่าเสี่ยง ติดตามด้วยครับ4ตัวนี้จับประกบให้ดีแล้วก็ยืน3ตัวดักเอาไว้ ไม่นานก็รอเราใกล้ปีใหม่นี้ก็อาจจะถูกถึง3ตัวได้ ท่านย้ำมาแล้วว่าจะเอาถูก3ตัวให้ได้ ภายในเดือนธันวาคมนี้แหละครับ เพราะว่าเป็นงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ติดตามกันให้ดีครับผม ส่วนข้างในเลขรัก กับ เลขยม ก็เข้าแต่ตัวเด่นๆนะครับ ก็ไม่เข้าส่วนอื่นๆก็ไม่เข้าเลย ก็ปล่อยไปก่อนครับ เอาตัวหลักๆไว้ ข้างล่างก็งวดนี้หลุดไปนะครับ ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก นะครับ ก็น่าติดตามนะยอดธงนี้ผมมั่นใจมากเลยแค่ตัวเด่นๆจับกันคู่ไปคู่มานะเอามาจับคู่กัน ยำกันไป5ตัวมา2ตัวบ้าง3ตัวบ้างไม่เกิน3งวดครับ ถูกแน่นอน ส่วนนิตยสารอีกฉบับหนึ่งก็คือนางฟ้า นะหน้าปกเด่น7กับ8มาเลข7แค่ตัวเดียวฮะ แล้วข้างในก็ เด่น7ด้วยซะด้วย7นี่ก็ลูกขยันแบบไฮโลมาตลอด นะเขย่าที่ไรก็ออกเลข7นะมันก็ออกอีกออกแล้วออกอีก ส่วนข้างในก็มีแต่เลข7เลข7เยอะ เลข7มี75ออกข้างล่าง ตัวเอก มี75 76นะส่วนเลขข้างล่างก็หลุดไป ก็มีผิดมีถูกนะครับนี่คือโชว์ของจริงไม่ได้โชว์ที่มันแหกตานะ ไม่ถูกก็ว่าถูก นะอันนี้ไม่ทำมันน่าเกลียด ฮะโกหกคนอื่นได้แต่โกหกตัวเองไม่ได้หรอกครับ ของเรานี่ของจริงไม่โกหกกันเข้าก็ว่าเข้าไม่เข้าก็โชว์ว่าไม่เข้า ฮะติดตามไปนะครับเด่นเลข7เป็นตัวหลักๆนี่จับให้ดี นะครับ ต่อไปก็คือนิตยสารเล่มสุดท้าย ก็ นิตยสารเกมเศรษฐีนี่ก็มีมานานแล้วปรากฏว่าเอเย่นเขาไม่เอาเขาว่าขายไม่ดี ก็เป็นผลงานที่แฟนติดตามอยู่ก็เลยต้องทำนะ ดูข้างในนี่เด่น8กับ9นะ ก็ไม่เข้า ข้างล่างก็ไม่เข้าวันนี้ ไม่เข้าเลย นะ ไม่เข้าก็แสดงว่าคนที่ติดตามแล้วก็อย่าเพิ่งไปท้อนะฮะ ไม่เข้าแล้วเดี๋ยวเลิกซื้อ ไม่เข้าว่าตามไปทั้ง 2-3 งวดนะครับ นะต้องให้เวลาเขาบ้าง นะไม่เข้าเลยนะไม่เข้าสักงวดสองงวดก็ตามเถอะเดี๋ยวก็มาแล้ว นะก็ ฉบับนี้ก็ขอรีวิว หนังสือนิตยสาร น้องใหม่ของวงการนะฮะ ก็ถ้ามีผลงานดีก็ ซื้อหาไปถ้าไม่มีผลงานก็ ขอผ่านไปได้เลย ผมก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านที่ติดตามผลงานของติ๊กฮีโร่หนังสือหลัก นะจุกบังจากนิตยสารฮีโร่ พิมพ์ใจศศิมาและขวัญใจคนรวย ช่วยสนับสนุนด้วยครับเพจที่ลง ผลงานของ หนังสือหลักทั้ง5เล่ม หนังสือนี้มีลิขสิทธิ์นะถูกต้อง นะเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เลิกทำ ผมจำเป็นต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด เพราะไม่ทำผมไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่า คุณทำ ก๊อปผมทั้งเล่มนะ แฟนคลับที่เคยซื้อเข้าใจว่าเป็นทีมงานของผมจัดทำก็เลยไปหันไปดูพวกคุณหมดแล้วเขาไม่ซื้อหนังสือผมแล้วผมจะอยู่ได้อย่างไร นะ ผมก็ต้องป้องกันตัวเองไม่ให้ใครมาทุบหม้อข้าวของตัวเองถ้าคนอื่นมาทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วผมจะเอาอะไรกิน นะ เพราะฉะนั้นผมต้องมีพนักงานและมีค่าใช้จ่ายต้องมีต้นทุนมีทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ทั้งสมองและความคิดทั้งทุนทรัพย์เพราะฉะนั้นคุณจะมาทำก๊อปกันไปแบบ หนังสือออกแล้วก็คุณก็มาก๊อปเอาไป นะขณะผมลงช่องติ๊กฮีโร่คุณก็ยังทำอยู่ คุณทำเกินไปแล้ว ต่อไปนี้ถ้าผมทำผมต้องทำให้จบ นะ ภายในสิ้น เดือนธันวานี้ต้องให้จบเพราะไม่จบผมต้องจบเพราะว่าผมไม่สามารถ จะอยู่ต่อไปได้ นะขอขอบคุณแฟนๆครับ แฟนๆทุกท่านที่ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะผมอยู่ได้เพราะทุกคน ช่วยกันสนับสนุนเท่านั้น ฉบับนี้ EP นี้เป็น EP 1นะเป็นรวบรวมข้อมูลทางสถิตินั้นไม่ใช่ ทางสถิติไม่ใช่ผลการคำนวณ เพราะฉะนั้น EP ต่อไปก็เป็นการ รวบรวมสำนัก อาจารย์ดัง20สำนักโปรดติดตามใน EP ต่อไปด้วยครับ ขอให้แฟนๆช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเฉพาะกดติดตามผมด้วยครับเพื่อไม่ให้พลาด คลิปต่อๆไปด้วยครับผม ครับEP นี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอขอบคุณครับ